ดวงชะตาของชาวธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเป็นเดือนที่มีดาวประจำตัวและดาวการเงิน คือดาวเสาร์และดาวพฤหัสโคจรย้าย สำหรับผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องดวงแบบไทยๆ ในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ ห้าเก้า สำหรับในเดือนพฤษภาคม ดาวประจำตัวของพ่อแม่พี่น้องชาวธนู ก็คือดาวพฤหัส เป็นจังหวะที่โคจรออกจากภพเรือนปัญหาอุปสรรค ส่งผลให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวธนู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชิงสุขภาพ เรื่องวาสนาชะตาชีวิต ที่จะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวประจำตัวโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นมากขึ้น ชีวิตของชาวธนู จากนี้ไปมักต้องขึ้นอยู่กับเรื่องราวคนรอบตัว เช่นทำงานทำกิจกรรมก็มักมีกลุ่ม มีทีม หรือมีสังคมเกิดขึ้น ชีวิตเป็นลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัย อยู่กับใครก็มักมีการเกื้อหนุนต่างตอบแทนกันอยู่เสมอ โดยในช่วงจากพฤษภาคมนี้ไป ชาวธนูถือว่าหากได้คนดี คนใกล้ตัวที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ก็จะเป็นโชคเป็นลาภกับชาวธนู อย่างไรก็ตามหากคบใครหรืออยู่ใกล้ใครที่รู้สึกอึดอัด เอารัดเอาเปรียบ ก็ให้ถอยห่างออกจากจุดนั้น สำหรับในช่วงเดือนพฤษภาคม ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อการสื่อสารของชาวธนู โคจรเข้าสู่ภพเรือนอริ ดังนั้นเป็นเรื่องระยะสั้นเรื่องชั่วคราวที่ชาวธนูระมัดระวัง การติดต่อสื่อสารมีปัญหา ช่วงนี้การพูดคุยเจรจา บางครั้งตกหล่นง่าย หากค้าขายทำกิจกรรมเชิงการงาน ต้องระวังข้อผิดพลาดเชิงข้อมูล เชิงการติดต่อรับออเดอร์ต่างๆ ชาวธนูระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์สื่อสาร เช่นช่วงนี้อยู่ดีๆ โทรศัพท์ที่ใช้ก็รวนขึ้นมา หรือมีเหตุต้องซ่อมแซมอุปกรณ์ส่งสัญญาณต่างๆ นอกจากนี้บางท่านมีเหตุยุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวข้องเรื่องราวเชิงเอกสารการติดต่อได้ โดยเรื่องราวอุปสรรคเหล่านี้จะเป็นเพียงชั่วคราว เนื่องจากเป็นจังหวะที่ดาวรายเดือนโคจรส่งผลพอดี สำหรับชาวธนูดาวประจำตัวโคจรย้ายวันที่ สิบสาม และดาวการเงินคือดาวเสาร์โคจรย้ายวันที่ สิบเก้า เข้าสู่ภพเรือน ครอบครัวสินทรัพย์ ถือว่าดาวการเงินของชาวธนูเป็นดาวที่โคจรช้าที่สุดก็คือดาวเสาร์ ใช้เวลาในแต่ละภพเรือนถึง สองปีครึ่ง ในรอบนี้ก็โคจรย้ายเข้าสู่การเงินการทองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว เกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ ชาวธนูจึงมีเหตุเกี่ยวข้องเงินทองกับสิ่งเหล่านี้ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปเช่นกัน สำหรับเรื่องเงินเงินทองทอง ชาวธนูก็มีความโดดเด่น กับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เกี่ยวข้องธุรกิจครอบครัว เงินทองบางประการเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่ๆน้องๆ คนใกล้ตัวหรืออย่างที่บอกชีวิตต่างพึ่งพาอาศัย ทำให้ชาวธนูก็มักเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แหล่งรายได้ จากเรื่องครอบครัวเครือญาติ โดยในช่วงระยะยาว สองปีครึ่งที่ดาวเสาร์เกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ ชาวธนูก็อาจมีจังหวะได้หยิบจับรับเงินก้อนจากเรื่องสินทรัพย์ มรดก หรือเรื่องราวเรื่องสวนไร่นาการเกษตรต่างๆได้เช่นกัน สำหรับดาวพระเกตุโคจรย้ายช่วงปลายปลายเดือนในหลังวันที่ ยี่สิบสาม ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนมรณะ ในที่นี้หมายถึงเรื่องการเดินทางไกล ชาวธนูอาจมีเหตุเดินทางด่วน มีธุระปะปังขึ้นมา หรือช่วงนี้ชาวธนูเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการจบลงจบวาระบางอย่าง งานเชิงศาสนาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการครบรอบ การทำบุญ การเลี้ยงพระ ก็ทำให้ชาวธนูมีธุระปะปังขึ้นมาได้ในช่วงประมาณท้ายๆเดือน นอกจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวธนูมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องภาระส่งเสีย ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเปิดเทอม หรือแม้แต่เรื่องราว การใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับภาระดูแลสัตว์เลี้ยงต่างๆ โดยเฉพาะ สัตว์เลี้ยงป่วย หรือชาวธนูมีเหตุใช้เงินไปกับเรื่องงานอดิเรกข้าวของที่ชอบของสะสมได้ สำหรับในระยะเดือนพฤษภาคมนี้ เรื่องราวเชิงคำพูดดูเหมือนจะตกอยู่ในเรื่องปัญหาอุปสรรค ชาวธนูต้องระมัดระวังการสื่อสารในบ้านในครัวเรือน บางครั้งอยู่ร่วมกันหลายวัยหลายอายุ บางทีก็เคืองกันด้วยเรื่องคำพูด การพูดคุยที่ไม่เข้าใจกัน เป็นช่วงเวลาที่เรื่องครัวเรือน อาจรู้สึกถูกเอาเปรียบหรือรับภาระหนัก ซึ่งชาวธนูเป็นคนรักครอบครัว ทำให้มีลักษณะการแบกรับบางอย่าง การเสียสละ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวการแบกรับดูแลของชาวธนูนับจากเดือนพฤษภาคมไป ถือว่าจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้น มีการจัดแจงจัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างออกไปได้ สำหรับเรื่องราวเชิงสุขภาพของชาวธนู ในเดือนพฤษภาคม ดาวกระตุ้นเรื่องราวเชิงมรณะ โดยหมายถึงเรื่องเรี่ยวแรง เรื่องความขยันขันแข็ง จะมีลักษณะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางวันขยันขันแข็งทำงานได้มาก ในขณะที่บางวันรู้สึกเหนื่อยง่าย อย่างไรก็ตามสุขภาพของชาวธนูจะค่อยๆฟื้นฟูดีขึ้นตามลำดับ เนื่องจากดาวประจำตัวเพิ่งเริ่มโคจรย้ายออกจากภพเรือนปัญหา เรื่องราวโรคภัยต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้น ชาวธนูช่วงนี้อาจมึนงงหลงลืมได้ เนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไหวพริบปฏิภาณเข้าสู่ภพเรือนปัญหาอุปสรรคพอดี ดังนั้นช่วงนี้บางครั้งก็สับสนหลงหลงลืมลืม หรือเรื่องของความคิดต่างๆ ต้องใช้เวลาในการคิดทบทวน โชคลาภของชาวธนูที่โดดเด่นหลังจากดาวใหญ่ขยับย้าย ก็คือเรื่องความกว้างขวางเชิงสังคม บางท่านสังคมกว้างมากขึ้น มีเพื่อนต่างชาติ หรือแม้แต่การรู้จักคนมากขึ้นในเชิงออนไลน์ก็ได้ โดยชาวธนูมักได้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสบายใจ เพื่อนฝูงชักชวนไปเที่ยว ได้รับข้าวของฝากในช่วงนี้ได้เช่นกัน สำหรับชาวธนูในเชิงระยะยาวเรื่องความสัมพันธ์มีทิศทางที่ดี โดยในรอบหนึ่งปี ชาวธนูอาจก่อเกิดเรื่องของผู้อุปถัมภ์ เรื่องของคนรู้ใจ เรื่องการคบหาใหม่ๆเกิดขึ้นได้ เนื่องจากดาวประจำตัวโคจรเข้าไปสู่ภพเรือนของเพศตรงข้าม หรือคู่ครองนั่นเอง ชาวธนูจึงมีเกณฑ์ได้เพื่อน ได้คนรู้ใจ ได้ที่ปรึกษา หรือแม้แต่อยู่ดีๆ ก็มีเหตุให้เรามีเพื่อนคุย ช่วยคลายเหงาไปบ้าง ภาพรวมชีวิตของชาวธนูในช่วงเดือนพฤษภาคม มีทั้งดาวประจำตัว ดาวการเงิน และดาวเชิงสังคม โคจรย้าย ก็ส่งผลกับหลายส่วนในชีวิตของชาวธนูค่อยๆปรับเปลี่ยน อย่างไรก็ตามเป็นช่วงเวลาที่ดาวคู่ศัตรูเชิงรายเดือนก็เกิดขึ้นพอดี ทำให้หลายสิ่งก็ยังเป็นอุปสรรค แต่ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนดีขึ้น วาสนาชะตาชีวิตของชาวธนูจึงค่อยๆเริ่มฟื้นฟูไปตามลำดับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวธนูในเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น สิ่งใดที่เป็นปัญหากังวลกลุ้มใจก็ขอให้ผ่านพ้นไปโดยไว สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มากน้อยตามบุญเก่าที่แต่ละท่านได้ทำมา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวธนูทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ